อ่ะเมื่อวานเราได้มา 4,000 นี้ปั้นมานะตอนนี้ 8,000 เราเล่นห้องนี้เลยละกัน เอ้ยห้องนี้ก็ได้อ่ะตอนแรกจะเล่นห้องไอ้นี่ ห้องอะไรนะ ห้อง50อ่ะ ขอบคุณนะ เฮ้ย แย่งทุกดอกเลย แข็งเชียว เออ อุ้ย ถ้ามันได้โดนแย่งนะ โอเค 15,000 เมื่อกี้เรามาเท่าไหร่นะ 8,000 นี่เราได้ 7,000 แล้วนะคะทุกคน จะเข้าอีกปะล่ะ โอเค เข้าให้ไหม เข้าอยู่ กลัวจะตึงจังเลย เก็บตัวเล็กก็ได้นะคะ ไม่เข้าเลยทีนี้ ตึงเลย โอเค นี่ โอเค กลับขึ้นมาได้ 16,000 8,000 นี้เราได้เท่าไหร่ 6,000 บวก2 8 8 2 6 เราได้ 8,000 เฮ้ยขยับขึ้นมาทีละเท่าหนึ่งทีละเท่าหนึ่งอะพอนะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย